สนับสนุนข่าวโดย ไอ อาร์ พี ซี สร้างสิ่งที่ดีเพื่ออนาคต สำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลาส้มบ้านคำกลาง Kick Off Fisherman Shop at สิรินธรเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลาส้มบ้านคำกลาง ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภกิจสายกระจ่าง ประมงจังหวัดอุบลราชธานี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายประมงในพื้นที่ เปิดร้าน Fisherman Shop at สิรินธรอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรวบรวมสินค้าประมงและผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำ ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์การจำหน่ายสินค้าประมงและผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำ ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ผลิตโดยตรง ตามนโยบายเร่งด่วนของดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มอบหมายให้กรมประมงช่วยเหลือกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน โดยการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ประมงจังหวัดอุบลราชธานีได้เยี่ยมชมและชิมผลิตภัณฑ์เด่นของวิสาหกิจชุมชนปลาส้มบ้านคำกลางพร้อมร่วมบรรจุและสาธิตการทำปลาแผ่นแดดเดียวรูปหัวใจสินค้าขายดีที่ผลิตจากปลาหนามในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรมาเรียงตามแบบรูปหัวใจจำหน่ายในราคาแพ็คละ ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ สองร้อย บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการอบรมการทำน้ำพริกและปลาส้มไร้ก้างของแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีส่งต่อองค์ความรู้ให้กับประชาชนในชุมชนได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้โดยสินค้าส่วนใหญ่ที่จำหน่ายล้วนมีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคเช่นปลาส้มแจ่วบองปลาแก้วแห้งปลาแผ่นแดดเดียวปลาแก้วสามรสปลานิลแดดเดียวเป็นต้นด้านสถานที่ตั้งร้านก็เป็นทำเลที่เหมาะสมสามารถเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวภายในอำเภอสิรินธรโดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลาส้มบ้านคำกลางได้ตั้งใจที่จะตั้งร้านจำหน่ายสินค้าอยู่แล้วโดยในอนาคตประมงจังหวัดอุบลราชธานีมีแนวทางที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายอีกสองจุดคือที่อำเภอโขงเจียมและอำเภอเมืองอุบลราชธานีรวมถึงจะนำผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำจากภาคต่างๆมาจำหน่ายด้วยเพื่อให้มีความหลากหลายพร้อมจะนำสินค้าไปร่วมจัดแสดงในกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าที่มีอยู่ในร้านได้โดยตรงหรือสามารถสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ในช่องทาง ไลน์ Facebook วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลาส้มบ้านคำกลางรวมถึงผ่านเพจ Fisherman Shop at สิรินธรได้อีกด้วย